ทำไมผมมีความอยากเล่นลีโน่อย่างวะผมอยากแบบ ผมอยาก golden ในเนี้ย <laughs> มารีนแมทริอัก ขอโทษนะ ชิบะ ชิบะ อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยเต็มไม้เต็มมือไปหมดเลย turn หน้า up 7 turn ต่อไปก็ขายเฮ้ยผมก็ได้เลยเหรอ สักนิดนึงนะ ให้โอกาสผม อู้ บีปู เอ้ยไม่ใช่นี่หว่าผมได้6เลยนี่หว่า turn หน้าผม up 5เหรอ โอ้ my god แล้ว6มันมีอะไรอ่ะไอ้นี่แลโซ่ไง6มันดูน้อยกว่า5หรือผมจะเอาตรงนี้ดีวะ เชิญ เอาอูเชอรี่ ตัดอ่ะตัดก็ได้วะ อู้ จุกๆไปหนึ่งที1 2เนี่ยเหรอ ไอ้นี่ไม่เอาไหมมานาเทเบอร์ไม่เอาไหมเอาไอ้นี่อ่ะ ช่างมัน เขาโอไม่เจอเลย รีบอลกับไอ้นี่นะรีบอลใครรีบอลไอ้นี่อ่ะ นึกว่าแม่งจะ โอ้โอ้ อู้อู้อู้ พี่เบิร์ด จี้ เบิร์ดจี้สองตัวอย่างเงี้ยเหรอ อันเนี้ยบอทมันดูเป็นบอทคนธรรมดา มิวเฮาก็น่าจะเป็นตัวธรรมดาอีกตัวหนึ่งคือไอ้สองตัวที่เราเจอก่อนหน้านั้นมันแค่แบบมันแค่เวอร์ไปอ่ะ ถ้าไอ้นี่โดน โอเค อันนี้น่าจะได้ buff หน่อย70แล้วอะไปแล้ว นอกลู่นอกทางแล้วอะ มันไม่มีใครให้ buff ไงมันมีแค่ไอ้นี่ให้ buff มันก็เลยแบบรวบ buff ใส่ไอ้นี่อย่างเดียวเลย รวบ buff รวบ buff มิตรสหายสายช็อตไฟฟ้า คือมันควรจะต้องหาสัตว์ไหมเพื่อน มึงก็ขยันหาแต่ <laughs> มันควรจะต้องเป็นสัตว์ไหมเพื่อน คือทุกครั้งที่เล่นสัตว์สิ่งที่ผมหาคือระเบิดอย่างเดียวเลยผมไม่ค่อยจะหาสัตว์เท่าไหร่เลย ทำไมมันเป็นแบบนั้นวะ โอ้ผมต้องได้ก่อนเงี้ยเหรอไม่ก็เขาก็ต้องตบหนูเงี้ยเหรอโอกาสคือ50%ที่ผมจะ ชิบหายเงี้ยเหรอ โอเค ผมก็ buff attack ให้เขาเยอะอยู่นะ อย่างนี้คนที่ชิบหายก็คือผมเมื่อวะ โอเค <laughs> buff attack ไปซะเยอะเลย เกมไวอะตายไป ตายห่ากันไปหมดแล้ว อยากให้ buff ไปนี่หน่อยหนึ่งอ่ะซื้อไอ้นี่ต้องซื้ออยู่แล้วแหละ ไอ้นี่มีลุ้นอะไรอุ้ยนี่ได้นะ บูฮู และไอเนี่ยเหมาะเพราะว่าไอ้นั่นมีดีไวชิล Eye of the Earth Mother The Earth Mother จะเข้า สิงสู่ไอ้นี่เหรอ ผมก็ต้องขาย1ขาย2ขาย3ขาย4งั้นก็เอาไอ้นี่ออก ขอแค่เราได้ออกก่อน อย่างก็จะ everything gonna be okay ขอออกก่อนได้ไหมเออ everything gonna be okay มันมีความเสี่ยงที่พี่เบิร์ดแม่งจะไม่ได้ออกอยู่อะ ไงดิ ไอ้ตัด บีดอ้าวเขาเป็นบีดเหมือนกันวะ ถ้าอย่างนี้ก็ไม่ได้แล้วดิ เขาจะทันเราเหรอวะ เนี่ยไอ้นี่ขยันตายมากเลยมันใช่14,000จริงวะผมว่าไอ้นี่มันปลอมชื่อมาแน่เลย ถ้า14,000มันตายบ่อยขนาดนี้ป่านนี้มันไม่ลงไปหมื่นแล้วไอ้นี่ไม่น่าจะ14,000หรอกไอ้นี่น่าจะตัวปลอม คือมันตายบ่อยมากเลยอะ ขายพี่เบิร์ดทิ้งอ่ะ ใช้ไอ้จีจีนี่ได้ถ้าต้องการลงมา ซื้อไททัสโกลเด้นไอ้นี่อ่ะ โกลเด้นตัวใหญ่ไปเลยอย่างเงี้ย ถูกไหม ผมพูดถูกไหม ถ้าจะไม่มีนี่เราจะเอานกมันทำไม คือผมมั่นใจว่าผมไอ้นี่กว่าโอเค โอเค เขาไม่ใช่สัตว์ที่เรา <laughs> เขาไม่ใช่สัตว์ที่เรากลัว ไม่ใช่ ปัญหาคือ ในงูมีอะไรอยู่บ้าง งูเยอะด้วย งูไม่น้อยเลย งูไม่น้อยเลย โอเค ถ้าอย่างนี้ก็ได้ฟาร์มต่อ ได้ฟาร์มกันต่อ โอ้รีลอยโอเค ลาก่อย นากา อัพ tier ไม่อัพ ผมต้องยังไงดีวะ อ่ะไอ้นี่ว้าวแน่ๆ ผมต้องการถอนไหม เดี๋ยวค่อยว่ากัน ทองหมดอ่ะ รีบอลเหรอรีบอล นกอ่ะ ยังไม่พออ่ะ วับ ต้องเอาไอ้นี่ไว้ <laughs> ซ่อนแม่งไว้ข้างหลังไงล่ะ คือมันโล่งไปอ่ะมันโล่งไปอ่ะ บูนอ๋อ กลัวเล่นไม่ทันแต่ว่าช่างมันเถอะ ถ้าขายนี่ซื้อบูนก็อาจจะโอเคก็ได้ เพราะว่าเรามีไทตัสมารออยู่ ผมขอก่อนได้ไหมอ่ะ โอเค ถ้าได้ก่อนก็สบายใจ คือผมเป็นสาเหตุที่ทำให้แอคแท็กมันเยอะขนาดนี้ <laughs> ผมขอยอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียว มันก็ทุลักทุเลหน่อยแต่ก็ไม่รู้ว่าผมรู้สึกว่ามันต้องเอา triple ตรง tier 5ถ้ามันไปเอา tier 6มันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะกลัวมันไม่ฮิตอ่ะ